ครับส่วนที่เราจะมาดูอีกส่วนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการจัดการมีเดียไฟล์นะครับในเว็บไซต์ของเราเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ไฟล์ media ประเภทต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปภาพนะครับไฟล์วิดีโอไฟล์ MP3 หรือว่าไฟล์เอกสารอื่นๆนะครับวิธีการแก้ไขเนี่ย จัดการเนี่ย โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีไฟล์ media ที่ต้องการใช้ในเว็บไซต์เนี่ยเราจะเข้ามาจัดการในตรงนี้นะครับการจัดการมีเดียไฟล์ นะครับลองคลิกเข้าไปดูนะครับ ในการจัดการมีเดียไฟล์เนี่ยก็จะมีโฟลเดอร์นะครับของไฟล์ media ที่เราจะสามารถ upload เข้าไปได้นะครับ ในตอนนี้เนี่ย เป็นการแสดงให้เห็นว่าในภายในเว็บไซต์ของเราเนี่ยมีไฟล์อะไรบ้างนะครับวิธีการ upload ก็คือให้เราคลิกตรง browse ตรงนี้นะครับ ครับแล้วก็ทำการเรียกไฟล์ชนิดต่างๆที่เราต้องการ upload เข้าไปนะครับ ในส่วนตรงนี้ผมขอข้ามไปนิดนึงนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ใน path ของ image นะครับจะเห็นไหมฮะตรงนี้คือโฟลเดอร์ของ image นะครับเป็น path สุดท้าย นะครับ โดยปกติแล้วเวลาเราเขียนบทความต่างๆเนี่ยรูปภาพทั้งหมดเนี่ย Joomla เนี่ยจะตั้งค่า default ให้ไปอยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า story คือโฟลเดอร์ตรงนี้นะครับเดี๋ยวลองคลิกเข้าไปดูนะครับ เราก็จะพบว่าในโฟลเดอร์เนี่ยก็จะมีโฟลเดอร์เพิ่มมาอีกอยู่2โฟลเดอร์นะครับอันนี้เป็นโฟลเดอร์ตัวอย่างที่ Joomla สร้างเอาไว้ให้เรานะครับภายในโฟลเดอร์ก็จะมีรูปภาพอยู่นะครับในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรูปภาพทั้งหมดเห็นไหมฮะ เราสามารถลบ จากเครื่องหมายลบตรงนี้ได้นะครับหรือว่าจะติ๊กเลือกหลายๆภาพแล้วทำการลบทีเดียวที่ด้านบนตรงนี้แบบนี้นะครับ อันนี้คงไม่ยากนะครับ ถ้าเราต้องการโฟลเดอร์เพิ่มขึ้นมาเนี่ยให้เราสร้างโฟลเดอร์โดยการคีย์ชื่อลงไปตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมลองคีย์เข้าไปดูนะครับ ผมสร้างโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า sample นะครับแล้วก็กด create folder ครับ โฟลเดอร์ที่ชื่อว่า sample มาแล้วนะครับเวลาเราจะเอารูปภาพใส่ไปตรงไหนของโฟลเดอร์เนี่ยให้คลิกเข้าไปในโฟลเดอร์นั้น นะครับเราก็จะสามารถทำการ upload ภาพ นะครับเข้าไปยังโฟลเดอร์นั้นได้นะครับ ผมทำการ upload นะครับอันนี้ทำตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็จะพบนะครับผมจะมีรูปภาพเข้าไปแล้ว1รูปภาพนะครับ อันนี้เป็นวิธีการเพิ่มรูปภาพนะครับแล้วก็ ลบรูปภาพต่างๆที่อยู่ใน เว็บไซต์ Joomla ของเรานะครับ วิธีการใช้งานเวลาเรียกการใช้งานเนี่ยเราจะมาเรียกการใช้งานรูปภาพเหล่านี้เนี่ยทางการเขียนบทความนะครับ เข้าไปที่บทความการจัดการบทความนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมทดสอบให้ดูสักบทความหนึ่งนะครับเวลาเราสร้างใหม่สร้างบทความเข้ามาใหม่เนี่ย ที่กล่องของบทความเนี่ยก็จะมีปุ่มให้เราเสิร์ชรูปภาพ แทรกรูปภาพเข้าไปนะครับที่ปุ่มด้านล่างตรงนี้นะครับ สังเกตว่าเมื่อ แทรก ทำการกดปุ่มแทรกรูปภาพเข้ามาเนี่ยเราจะเจอโฟลเดอร์ของ Story นะครับโฟลเดอร์ของ Story เป็นโฟลเดอร์หลักในการที่เราจะเอารูปภาพเนี่ยใส่เข้ามาในบทความนะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ย Joomla ยอมให้เราสามารถ upload ภาพจากการเขียนบทความตรงนี้ได้เลยที่ตรงนี้ นะครับเราสามารถ upload ใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับเช่นเดียวกันเมื่อเราต้องการ upload ภาพนั้นใส่เข้าไปในแฟ้มไหนเราก็ทำอย่างเดียวกันก็คือคลิกเข้าไปที่แฟ้มนั้นนะครับแล้วทำการ upload เป็นแบบนี้นะครับเวลาเราจะใช้งานก็กดคลิกแล้วก็ทำการแทรกด้วยการคำว่าใส่อย่างนี้นะครับ รูปภาพก็จะมาแล้วอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ผมขอยกเลิกนะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดพร้อมๆกันอีกทีหนึ่งที่การเขียนบทความนะครับพูดถึงรายละเอียดที่เจาะลึกมากขึ้นเกี่ยวกับการนำไฟล์media ต่างๆเนี่ยมาใช้ในเว็บไซต์ของเราครับ